สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องหวยนะครับ มาส่องเลขเด็ดกันต่อนะครับกับช่องส่องหวยนะฮะ สำหรับช่องส่องหวยนี่ก็จะมีผลงานเป็นเลขสูตรคำนวณมาให้ดูได้ชมกันทุกวันเลยนะครับวันละสูตรหนึ่งนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมีการ เอาสูตร สองตัว สี่ชุดบนนะฮะเป็นการปรับสูตรนะฮะ จากสองตัวแล้วกลายเป็นสี่ชุดนี่นะฮะจากสองชุดเป็นสี่ชุด เลขจะเด็ดแค่ไหนลองไปตามดูกันนะครับที่ห้องคำนวณนะฮะ มาดูการคำนวณกันนะครับสำหรับเลขสี่ชุดบนนะครับ สี่ชุด บน เป็นการปรับสูตรนะฮะ เพราะว่ามันก็จะเป็น มันมี สูตรหนึ่งนะครับที่ เลขหลักหนึ่งนะฮะ ที่มันเข้ามาตลอดเลยนะฮะ เราก็จะเอามาปรับ มาดูข้อมูลสูตรครับ ข้อมูลสูตร ก็จะเป็นชุดต้นฉบับอยู่นะฮะ ก็นำเสนอที่นี่ทีเดียวนะเป็นชุดต้นฉบับนะฮะ เดี๋ยวมาดูข้อมูลสูตรหลักสิบครับ ข้อมูลหลักสิบนะครับ หลักสิบนะครับเราจะใช้เลขหลักหมื่น นะ บวกกับร้อยบน ร้อยบนนี้บวกสองครั้งนะฮะ ร้อยบนสองครั้งนะฮะแล้วก็จะเป็น บวกกับหน่วยล่างนะครับ บวกกับหน่วยล่าง สองครั้งนะครับอันนี้ก็สองครั้งเหมือนกันนะฮะ บวกกับหน่วยล่างสองครั้งแล้วก็บวกด้วยคงที่ เลขสี่ครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นข้อมูลหลัก สิบนะฮะเดี๋ยวมาดูข้อมูลหลักหน่วยครับ ข้อมูลหลักหน่วย จะใช้เลขหลักหมื่น บวกกับหลักพัน แล้วก็บวกด้วย หลักสิบ ล่างนะฮะ แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยสามตัวหน้า ครั้งที่หนึ่ง สองครั้งครับ แล้วก็บวกด้วยคงที่ สี่เหมือนกันฮะ มันจะเป็นสี่หางด้วยกันก็เป็น เลขคงที่ ต่อไปอีกชุดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมาดูการคำนวณครับ มีข้อมูลสูตรมาแล้ว แต่ก่อนที่จะคำนวณนะครับเราก็ต้องไปเอาข้อมูลที่จะมาคำนวณนะก็คือผลการออกรางวัลนะครับจะเริ่มจากงวดประจำวันที่หนึ่ง เดือน สิบครับ เลขที่ออกรางวัลที่หนึ่งนะครับแปดนะฮะ เจ็ด หก เก้า เจ็ด แปด สองตัว ล่างนะครับอยู่ที่เจ็ด เจ็ดนะฮะ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับแปดสี่แล้วก็สามฮะ เขียนตัวโตๆให้ตัวๆให้ชัดๆนะ แล้วก็เป็นวันที่สิบ หก เดือน สิบฮะ มันก็จะเป็นเลขที่ออกก็คือศูนย์ ห้า เก้า หกเก้า หกครับ สองตัวท้ายก็อยู่ที่หกหนึ่งนะครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็เก้า ห้าแล้วก็ห้านะฮะ มาดูงวดต่อไปนะครับงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสิบเอ็ดครับ หนึ่งเดือนสิบเอ็ดครับ เลขที่ออก สาม สี่ ห้า แปด เก้า แปดครับแล้วก็สองตัวก็อยู่ที่ แปด เจ็ดนะสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือ สี่ สี่ แล้วก็เก้า มาดูงวดต่อไปก็คืองวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดครับ สิบหกเดือนสิบเอ็ดนะฮะ ตัวเลขก็คือ สี่ ห้า แปด หนึ่งสี่ห้า สามตัวนะฮะ สองตัวล่างก็อยู่ที่สาม เจ็ดนะ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็หกศูนย์แล้วก็สองครับ ต่อมาก็คืองวดวันที่หนึ่งเดือนสิบสอง หนึ่งเดือนสิบสองครับหนึ่งเดือนสิบ สองครับ เลขที่ออกก็คือสี่ หกหนึ่ง สองห้า แล้วก็สองครับ สองตัวท้ายนะครับก็อยู่ที่สอง สองครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็ หกห้า แล้วก็ห้าครับ ได้ครบแล้วครับงวดต่อไปก็เป็นงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบสองครับงวดที่จะหานี่แหละครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ มาดูการคำนวณครับ วิธีการทำก็ดูข้อมูลของ สูตรกันนะครับมาดูข้อมูลสูตรนี่นะฮะ หาหลักสิบก่อนนะครับหลักสิบนี้ข้อมูลก็คือ หลักหมื่นนะฮะ บวกหลักร้อยบนสองครั้งมาดูที่หลักหมื่นนะฮะ หลักหมื่นบวกด้วยร้อยบนสองครั้งนี่นะฮะแล้วก็บวกด้วยหน่วยล่างสองครั้ง หน่วยล่างสองครั้งนะครับ เท่านี้ครับ สามหลักนี้นะฮะเราก็จะมาบวกกันตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็วางที่หลักสิบเลยนะฮะ ก่อนที่จะบวกชุดนี้นะครับก็ไปทำไอ้สองขีดนี้นะฮะ คือสองครั้งนี้ฮะเป็นครั้งเดียวก่อนนะครับก็คือเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดวางที่แปดนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ก็วางที่สี่ครับนะฮะมันก็จะได้ตัวที่บวกกันก็คือแปดนะฮะ บวกกับแปดครับเป็นสิบหกครับสิบหกบวกกับสี่ นะฮะสิบหก ถูกต้องไหมนะฮะ เดี๋ยวคำนวณใหม่อีกรอบนะฮะ เจ็ดบวกกับแปดได้สิบห้านะฮะ สิบห้าบวกสี่ได้สิบเก้าครับวางที่เก้าเลยครับ แล้วก็ต่ออีก สี่แต้มนะครับเป็นสิบสามครับวางที่สามเลยครับ มันจะได้เก้ากับสามนะครับชุดนี้เราไปเทียบกันดูนะครับเก้ากับสิบสามชุดนี้นะครับ มันก็จะเป็นเลขบนนะครับชุดนี้นะครับเป็นเก้าครับเก้าที่เข้านะฮะไปดูงวดต่อไปนะครับก็คือเลขหลัก หลักหมื่นหลักร้อยสองครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยสองครั้ง ชุดนี้วางที่หลักสิบครับ ก่อนจะบวกนะครับก็คือทำไอ้ชุดสองขีดเป็นขีดเดียวนะครับหกบวกหกได้สิบสองครับ หนึ่งบวกหนึ่งได้สองครับก็จะเป็น ห้าบวกกับสองได้เจ็ดครับเจ็ดบวกกับสอง ได้เก้าครับ วางที่เก้านะฮะแล้วก็ต่ออีก สี่แต้มครับเป็นสิบสามครับวางที่สามฮะ มันก็จะเป็นเก้ากับสามเช็คดูเก้ากับสามก็จะคือเก้านี่แหละครับ เลขที่เข้างวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนี่นะฮะ ไปต่อครับงวดต่อไปนะครับ งวดต่อไปก็คือ หลักหมื่นหลักร้อยสองครั้งแล้วก็หน่วยล่างสองครั้งครับ ตามเส้นข้างบนเลยนะครับ แล้วก็วางที่หลักสิบนะฮะ ก็เป็นแปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่วางที่สี่ครับ สี่บวกกับหกได้สิบครับสิบบวกกับสี่ก็ได้สี่ครับ วางที่สี่นะครับอ่าสี่บวกอีกสี่ครับ ก็เป็นแปดนะครับ ได้คงที่สี่นะฮะก็ได้สี่กับแปดก็ไปเทียบดูครับตัวนี้ฮะ มันจะได้สี่ห้านี่นะฮะก็เป็นหลักสิบนะครับเราหาหลักสิบอยู่นะครับ ไปต่อครับ งวดต่อไปเลยครับ หลักร้อยนะฮะไอ้หลักหมื่นนะครับแล้วก็หลักร้อยสองครั้งแล้วก็หลักหน่วยสองครั้งครับ ตามเส้นข้างบนมาเลยครับอ่าแล้วก็วาง ที่หลักสิบครับ ก็เป็นนะบวกกันเป็นสองขีดให้เป็นขีดเดียวนั่นก็คือสอง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองครับ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ครับ ห้าบวกกับสองได้เจ็ด เจ็ดกับสี่ได้สิบเอ็ดครับ สิบเอ็ด แล้วก็วางที่หนึ่งครับ สิบเอ็ดวางที่หนึ่งนะฮะแล้วก็บวกต่ออีกสี่แต้มครับเป็นห้านะฮะ ได้หนึ่งกับห้าครับ นะฮะ เราไปเทียบดูครับตัวนี้นะฮะงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบสองนะครับหนึ่งเดือนนะฮะก็จะได้ห้าเนี่ยนะครับ ได้ห้านะฮะ ไปต่อครับหลักหมื่นหลักร้อยสองครั้งแล้วก็หลักหน่วย ของเลขล่างสองครั้งครับแล้วก็จะมาบวกกันครับ วางที่หลักสิบเลยนะครับก่อนจะบวกก็คือทำตัวนี้ให้เป็น ขีดสองขีดให้เป็นขีดเดียวนะครับก็คือสองบวกสองได้สี่ครับวางที่สี่ครับ สองบวกสองได้สี่วางที่สี่ครับ มันก็จะเป็นหกบวกกับสี่ ได้สิบครับสิบบวกกับสี่ได้สิบสี่วางที่สี่เลยครับ สี่นะครับแล้วต่ออีกสี่แต้มครับมันก็จะเป็นแปดครับ หาได้หลักสิบแล้วครับในสูตรนี้นะฮะสำหรับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบสองก็คือสี่กับแปดครับ ยังไม่มีตัวเทียบฮะเดี๋ยวรอผลออกก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาดูตัวเลขหลักหน่วยครับ หลักหน่วยนะครับหลักสิบหาได้ครบแล้วนะฮะ มาดูหลักหน่วยนะครับผล ข้อมูลสูตรนี้นะครับก็หมื่นบวกพันนะฮะ แล้วก็บวกสิบล่างครับ หลักหมื่นครับ บวกหลักพันครับ แล้วก็บวกหลักสิบล่างครับ แล้วก็บวกด้วยร้อยหน้าสองครั้งครับ มันก็จะมีเท่านี้แหละครับ แล้วก็จะมาคำนวณสูตรตัวนี้กันครับ ระหว่างที่หลักหน่วยนะครับ ก่อนบวกนะครับไอ้ที่มีสองขีดนี่ทำเป็นขีดเดียวก่อนนะครับก็คือ แปดบวกแปดได้สิบหกวางที่หกเลยครับ มันก็จะเหลือตัวที่จะบวกกันก็คือเจ็ดบวกกับหกได้สิบสามครับสิบสามบวกกับเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ดได้ยี่สิบเอ็ดบวกกับหก ได้ยี่สิบ อืม ถูกไหมฮะ สามบวกกับเจ็ดได้ยี่สิบนะไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดนะนะฮะเจ็ดบวกกับหกได้สามนะครับสามบวกกับเจ็ดได้ยี่สิบครับยี่สิบบวกกับหกได้ยี่สิบหกนะฮะ อันนี้ไม่ไม่ผิดครับ วางที่หลัก หน่วยครับแล้วก็ต่ออีกสี่แต้มนะครับตามสูตรนะฮะมันก็จะเป็น หกบวกกับสี่ได้สิบครับวางที่ศูนย์เลยครับ แต่สองตัวนี้นะฮะ ครบแล้วครับชุดนี้ครบแล้วก็จับคู่กันเลยครับ จับคู่ตัวนี้นะครับมันก็จะได้เลข สี่หางด้วยกันนะครับก็คือเก้าหกครับ แล้วก็ เก้าศูนย์นะครับ พอดีเลยนะฮะ เต็มพอดีเอาได้นะ ขยับหน่อย แล้วก็สามหกครับ แล้วก็สามศูนย์นะครับ ไปดูผลการออกรางวัลครับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบนะฮะ สิบหกเดือนสิบมีเลขที่ออกก็คือศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หกแล้วก็หก หนึ่งครับมันอยู่ที่เก้าหกตัวนี้นะครับ นะครับเก้าหกครับ เป็นเลขบนนะฮะนี่ครับเป็นเลขบนนะครับ เราหาสุดบนอยู่แล้วนะครับนี่เก้าหกนี่ก็ เก้าหก ก็ถูกนะฮะเก้าหกนะฮะ แล้วไปดูงวดต่อไปเลยครับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะครับจากข้อมูลของสิบหกเดือนสิบเอ็ดครับ หาหลักหน่วยครับก็มีหลักหมื่นบวกหลักพันนะฮะ บวกหลักสิบล่างแล้วก็บวกหลักร้อยหน้าสองครั้งครับ ชุดนี้เรามาคำนวณเสร็จแล้วก็วางที่หลักหน่วยเลยนะครับ ก่อนบวกก็คือบวกไอ้ชุดสองขีดเป็นขีดเดียวกันนะครับก็คือ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดครับวางที่แปดเลยนะครับก็มีห้าบวกกับเก้าได้สิบสี่ครับสิบสี่บวกกับหกได้ยี่สิบครับยี่สิบบวกกับแปดได้ยี่สิบแปดครับวางที่แปดเลยครับชุดนี้นะครับ แปดนะฮะแล้วก็บวกต่ออีกสี่แต้มนะครับก็เป็น เลขคงที่ด้วยสี่นะฮะ ก็จะเป็นสิบสองครับสิบสองก็วางที่ สองเลยครับ ได้ครบนะครับชุดนี้เราก็มาจับคู่กันต่อเลยครับ จับคู่ชุดนี้ก็เก้าแปดครับ เก้าแปดนะครับเก้าสองครับ เก้าแปดและเก้าสองนะฮะแล้วก็จะเป็นสอง อ่าจะเป็นสามแปดนะครับ แล้วก็สามสองครับ ไปดูฮะผลการออกรางวัลนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะฮะ เลขที่ออกรางวัลที่หนึ่งครับสาม สี่ ห้า แปด เก้า แปดแล้วก็แปด เจ็ดครับมันเข้าที่เก้าแปดตรงนี้ครับ เลขบนนะครับก็เข้าตรงๆอีกหนึ่งงวดนะครับ แล้วเราก็จะไปดูงวดต่อไปกันเลยครับ ก็ดูไว้ที่ ตรงนี้ฮะคำนวณตามสูตรให้ตามขีดเดิมนี่แหละครับ ก็คือหลักหมื่น หลักพัน หลักสิบล่างแล้วก็หลักหน่วยของสามเจ้าหน้า สองครั้งครับ ชุดนี้ เสร็จแล้วก็วางที่หลักหน่วยนะครับ ก่อนทำก็คือบวกกันสองครั้งเนี่ยให้เป็นครั้งเดียวนะครับก็คือสี่บวกสี่ได้แปดวางที่แปดเลยครับ มันก็จะเป็นสี่บวกกับห้าได้เก้ากับเก้าบวกกับแปดได้สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดบวกกับแปดก็ได้ สิบเจ็ดบวกกับแปดก็ได้สิบแปดนะครับ นะฮะ ไม่ใช่นะฮะ มันโอ้ย สิบเจ็ดบวกแปดได้ยี่สิบห้าครับงงแปดได้ได้ไงนะฮะอันนี้นะฮะสี่บวกห้าเป็นเก้าครับ เก้าบวกแปดได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกกับแปดได้สามสิบห้านะครับ ทีนี้วางที่ห้าครับ แล้วก็ต่ออีก สี่แต้มครับ เป็นเลขคงที่นะครับเป็นเก้านะฮะ เสร็จแล้วเราก็จับคู่เลยครับ สี่ห้าครับ สี่เก้าครับ แปดห้าครับ แล้วก็แปดเก้าครับ มาดูผลการออกรางวัลนะครับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดนะครับสี่ห้าแปดหนึ่งสี่ห้าแล้วก็สามเจ็ดครับ เข้าที่สี่ห้าครับเข้าชุดนี้ครับ สี่ห้าตรงๆนะฮะเข้าเลขบนนี่นะฮะ อีกหนึ่งงวดแล้วครับ ไปต่อเลยครับมาดูงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสิบสองนะครับจะมาตัวไหนฮะ หนึ่งเดือนสิบสองนะครับจากผลการคำนวณของงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดนะฮะ ก็จะมีเลขหลัก หมื่นหลักพัน นะฮะแล้วก็หลักสิบล่างแล้วก็หลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครับสองครั้ง ชุดนี้บวกเสร็จแล้วก็วางที่หลักหน่วยนะครับ ก่อนบวกนะครับก็คือทำสองขีดเป็นขีดเดียวก็คือหกบวกหกได้สิบสองวางที่สองครับ ห้าบวกกับแปด ได้สิบสามครับสิบสามบวกกับสามได้ยี่สิบหกไอ้ได้สิบหกนะฮะ สิบหกบวกกับสองได้ สิบแปดครับวางที่แปดเลยนะครับ แล้วก็บวกต่ออีกสี่แต้มนะครับ แปดบวกกับสี่ได้สิบสองครับ วางที่สองตัวหลังตัวเดียวนะครับได้ครบแล้วครับ มาจับคู่ชุดนี้ครับ หนึ่งแปดครับ หนึ่งสองครับ ห้าแปดฮะ ห้าสองครับ ไปดูผลการออกรางวัลครับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบสองนะครับ เลขที่ออกก็คือสี่หกหนึ่งสองห้าสองนะครับแล้วก็สองสองครับมันเข้าที่ห้าสองตรงนี้ครับ บนครับ อีกงวดหนึ่งนะครับ สำหรับ ผลการออกรางวัลนะฮะสำหรับเลขที่เข้านี่นะฮะมาดูงวดที่สิบหกเดือนสิบสองครับงวดนี้เลยนะครับมาดูกันว่าจะมาตัวไหนครับ มาดูการคำนวณนะครับจากหลัก หลักหมื่น หลักพันบวกหลักสิบล่างแล้วก็หลัก ร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครับสองครั้งนะครับ เสร็จแล้ววางที่หลักหน่วยครับ ก่อนทำนี่นะฮะก็คือก่อนบวกนี่ก็คือจับไอ้สองขีดให้เป็นขีดเดียวกันนะครับ ก็คือหกบวกหกได้สิบสองวางที่สองนะครับ หกบวกกันหนึ่งนะครับได้เจ็ดนะฮะเจ็ดบวกกับสองได้เก้าครับเก้าบวกกับสองได้สิบเอ็ดนะฮะวางที่หนึ่งเลยครับตัวนี้นะฮะ แล้วบวกต่ออีกสี่แต้มครับก็จะเป็น ห้าครับ หนึ่งบวกกับสี่ได้ห้าครับวางที่ห้าเลยครับ เสร็จแล้วครับเราจับคู่กันเลยนะครับชุดนี้นะฮะ ก็จะเป็นสี่หนึ่งครับ สี่หนึ่งนะครับแล้วก็เป็นสี่ห้าครับ แปดหนึ่งครับ แปดห้าครับ สี่หางด้วยกันนะครับ นี่แหละครับตัวที่ เป็น ตัวที่จะเอาไปลุ้นไปดูกันนะครับสำหรับสี่หางนี้ ดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดนตาต้องใจกันบ้างไหมฮะ ถ้าโดนก็ลองดูนะครับจับไปพิจารณากันดูนะครับถ้าชอบก็ลองตามๆกันดูนะครับ ลองเลือกกันดูนะครับเอาไปเป็นตัวเลือกก็ได้นะครับ ลองไปเทียบกับข้อมูลอื่นๆดูก็ได้นะครับสำหรับ งวดประจำวันที่สิบหก เดือนสิบสองนะครับเลขที่หาได้ก็คือสี่หนึ่งนะฮะ สี่ห้า แล้วก็เป็นแปดหนึ่ง แปด ห้าครับ นี่นะครับคือผลงานของงวดประจำวันที่สิบหก เดือนสิบสอง สำหรับสูตรนี้นะครับที่หาได้เนี่ยฮะ จาก งวดประจำวันที่สิบหกธันวาครับ หกแปดครับ จากช่องส่องหวยนะครับ ช่องส่องหวยจัดให้ครับ มาดูกันให้เต็มเต็มจอกันเลยนะครับนี่นะได้ดูกันชุดเต็มๆนะแต่ว่าตัวมันจะเล็กลงนะฮะ ว่าชุดนี้น่าสนใจแค่ไหนก็ลองเอาไป ดูครับเนี่ยพิจารณาดูนะครับเนี่ยเต็มจอนี่นะฮะมันเต็มสูตรนี่นะฮะ ทั้งหมดนะฮะ เมื่อไล่ดูกันครับว่า ชุดนี้ มีตัวไหนบ้างฮะ ก็ตัวนี้นะครับนี่ฮะเก้าหกนะฮะงวดแรกนะฮะเก้าหกมันก็เป็นเก้าหกตรงๆนะฮะ เก้าเจ็ดอ่าเก้าหกเก้าเก้าแปดนะฮะเนี่ยเก้าแปดนะครับแล้วก็สี่ห้านะฮะสี่ห้านะครับ แล้วก็จะมาห้าสองนะครับก็ห้าสองในงวดที่แล้วนี่นะฮะ สำหรับงวดนี้แหละครับ สี่หางนี้ตัวเด็ดเลยนะครับสำหรับชุดนี้นี่ชุดบนเนี่ยลองหาหลักร้อยมาใส่ดูนะครับ หลักร้อยงวดนี้นะ ที่ดูดูแล้วนี่นะฮะช่องคำนวณเอ่อ ที่ช่องคำนวณไว้นี่นะฮะที่แอดคำนวณไว้ให้นี้มันจะมีเลขสี่ เลขเจ็ดประมาณนี้แหละ ว่าตัวไหนจะจับมาใส่กับชุดนี้ดู ลองดูนะครับหลักร้อยนะฮะ อันนี้ แค่ เป็นแนวทางนะครับ ลองใส่ดูนะครับ ถ้าใส่หลักร้อยก็จะเป็นนะฮะสี่สี่ สี่สี่หนึ่งสี่สี่ห้านะฮะ สี่แปดหนึ่งสี่แปดห้าหรือเจ็ดละครับก็เป็นเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่ห้า เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดแปดห้าประมาณนั้นเลยครับ นี่แหละครับแนวทางครับเอาไปพิจารณานะครับชอบก็ตามนะฮะ ไม่ชอบก็ผ่านไปครับดูไว้แค่เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับในการ พิจารณาตัดสินใจเนี่ยนะฮะ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับและก็กดติดตามนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญนะฮะ กดติดตามอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเวลาลงวิดีโอมันจะได้ไปเตือนให้ท่านกดดูได้ทันทีนะครับ ก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะฮะ สำหรับวันนี้โชคดีรวยรวยเฮงกันทุกท่านนะครับ รอดูต่อไปนะครับอีกสักสองสามชุดน่าจะเป็นชุดสามตัวมาแล้วนะฮะ สามตัวมาก็คงจะมาติดๆกันเลยนะฮะ ตามกันดูครับ สำหรับวันนี้ รวยรวยเฮงกันทุกท่านนะครับ พบกันวิดีโอหน้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ